นี่นะครับคือเจ้าแฮมนะครับผม หรือว่าเรียกแฮมนะครับ เป็นแมวไทยนะครับ นี่นะครับ ใครบอกว่าเลี้ยงแมวนะครับ จะได้นอนสุขสบายนะครับผม ดูการเล่นเขานะครับเนาะ เขาดื้อได้ทั้งวันเนาะ เนี่ยเนาะ นี่นะเนาะ ตุ๊กตา นี่นะ ขาตุ๊กตาหมี อันนี้นะ ขาดไปแล้วเนาะ นี่ ให้ดู ให้ดูเนาะ ใครบอกว่าห้องเรามีแมวนะเนาะ มานอนได้นะ นี่ผมบอกเลย มานอนเลยนะครับ นี่ ความดื้อของมัน เปิดห้องไว้ มองเห็นอะไรก็ไม่รู้ เอาเข้าไป เอาเข้าไป นี่ เอารถวิ่งผ่านมองรถก่อน แต่ความดื้อนะเนาะ เอาใหม่ เอามาใหม่ นี่เนาะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเนาะ นี่ ทั้งวันเขาอยู่อย่างนี้นะ ทั้งวัน เอา นี่นะ ฝีมือเขาทั้งนั้นเลยเนาะ ตุ๊กตงตุ๊กตา ตะกงตะกร้า ไม่เคยนะครับ ไม่เคยอยู่กับที่เนาะ นี่นะ ไอ้แมวตัวนี้เนาะ นี่ เอาเข้าไป เอาความดื้อของเขา ความซุกซนนะครับ แมวตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่เนาะ แฮม แฮม แฮมเอ้ย เนี่ย เรียกไม่มองแล้วเนาะ ไปแล้ว เฉยแล้วก็มองหาอะไรใหม่ๆ ที่จะมาเล่น อ้าว กลับมาเจออีก เอ้า หาย ดู ดู อันนี้ลูกแมวหรือลูกลิงเนาะ เนาะ แฮม ลูกแมวหรือลูกลิงเนาะ ฮะ ลูกแมวหรือลูกลิง ไอ้แฮมเอ้ย นี่ เอาไป นู่นละ